เรื่องที่หมวดวินถูกจับผมว่ามันทะแม่งทะแม่งนะครับสารวัตร ทั้งหลักฐานและคำให้การของพยาน ดูเหมือนจัดฉากอย่างกับละครหลังข่าวเลยไม่เนียน
คนฆ่า ใช้มีดแทงจุดสำคัญแค่จุดเดียว แสดงว่าถูกฝึกมาแบบเฉพาะมืออาชีพมาก
และที่สำคัญนะ ฆ่าแล้วเอามีดไปใส่ในถังขยะ ใกล้กับพื้นที่ โจรกระจอกกระจอก มันยังเอาของกลางไปโยนในคลองให้ตำรวจได้งมกันเล่นเลย ผมว่าหมวดวินไม่น่าโง่ขนาดนั้นหรอก
อืม ฉันว่าฉันเจอคนที่น่าสงสัยละ
ใครครับ
ชาติ คนที่เคยไปให้ปากคำว่าหมวดวินตามสืบเรื่องรอง หมวดวินบอกกับฉันว่าเขาเห็นรถของชาติอยู่ที่โรงพยาบาลในวันที่รองถูกฆ่า